สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะคะ สวัสดีตอนเช้าวันนี้ก็วันพุธแล้วนะ มื้อเช้านี้ก็ มาชวนชิมกันค่ะ ยำปูเค็ม เรามาชิมกันนะคะ ปูเค็มยำค่ะ สักครู่นะคะแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ ปูเค็มแบบแซ่บเวอร์ ขอใช้มือนะคะ อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ ทานด้วยกันนะคะ โอเคนะคะยังไงก็ทานด้วยกันนะคะวันนี้ ค่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยแล้ว ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย